ณวินาทีที่เราแหงนหน้ามองท้องฟ้ายามค่ำคืน ที่พร่างพรายไปด้วยดวงดาวนับล้านดวง คำถามหนึ่งที่มันจะผุดขึ้นในใจของใครหลายคนคือ ในจักรวาลอันกว้างใหญ่ไพศาลนี้ เราอยู่เพียงลำพังจริงหรือ แนวคิดเรื่องมนุษย์ต่างดาว หรือสิ่งมีชีวิตทรงภูมิปัญญาจากนอกโลก ได้จุดประกายจินตนาการและความสงสัยใคร่รู้ของมวลมนุษยชาติมาอย่างยาวนาน จากเรื่องเล่าปรัมปราสู่นิยายวิทยาศาสตร์ และก้าวเข้าสู่การค้นหาทางวิทยาศาสตร์อย่างจริงจังในปัจจุบัน บทความนี้จะพาทุกท่านร่วมเดินทางสำรวจแง่มุมต่างๆ ของเพื่อนบ้านลึกลับ ที่เราอาจมีอยู่ณที่ใดที่หนึ่ง ในจักรวาลแห่งนี้
เอกภพที่กว้างใหญ่และความเป็นไปได้ทางวิทยาศาสตร์ เอกภพของเรานั้นมีขนาดมหึมาเกินกว่าจินตนาการของมนุษย์จะหยั่งถึง นักดาราศาสตร์คาดการณ์ว่ามีกาแล็กซีอยู่อย่างน้อย 200,000 ล้านแห่ง และในแต่ละกาแล็กซีก็ประกอบไปด้วยดาวฤกษ์อีกนับแสนล้านดวง เมื่อพิจารณาจากจำนวนดาวเคราะห์นอกระบบสุริยะ Exoplanets ที่ถูกค้นพบอย่างต่อเนื่อง ซึ่งหลายดวงมีลักษณะคล้ายโลก และโคจรอยู่ในเขตเอื้ออาศัยได้ หรือ habitable zone ที่ซึ่งน้ำในสถานะของเหลว สามารถดำรงอยู่ได้ ความเป็นไปได้ที่จะมีดาวเคราะห์สักดวง เป็นแหล่งกำเนิดของสิ่งมีชีวิต จึงไม่ใช่เรื่องเพ้อฝันอีกต่อไป เพื่อประเมินความเป็นไปได้นี้ นักดาราศาสตร์นามว่า ดร.แฟรงค์ เดรก ได้เสนอสมการที่โด่งดังขึ้นในปี 1961 หรือที่รู้จักกันในชื่อ สมการของเดรกหรือ Drake Equation สมการนี้พยายามคำนวณหาจำนวนอารยธรรมต่างดาวในกาแล็กซีทางช้างเผือกของเรา ที่สามารถติดต่อสื่อสารกับเราได้ โดยนำปัจจัยต่างๆ มาพิจารณาเช่น อัตราการเกิดของดาวฤกษ์ สัดส่วนของดาวฤกษ์ที่มีดาวเคราะห์ จำนวนดาวเคราะห์ที่เอื้อต่อสิ่งมีชีวิต และช่วงอายุขัยของอารยธรรมนั้นๆ แม้ว่าค่าตัวแปรหลายตัวในสมการจะยังเป็นเพียงการคาดเดา แต่สมการของเดรกก็ได้เปิดมุมมองให้เราเห็นว่า โอกาสที่จะมีอารยธรรมอื่นนอกเหนือจากเรานั้นมีอยู่จริง ปริศนาแห่งความเงียบงัน The Fermi Paradox อย่างไรก็ตาม หากจักรวาลเต็มไปด้วยสิ่งมีชีวิตทรงภูมิปัญญา แล้วเหตุใดเราจึงยังไม่เคยได้รับการติดต่อ หรือพบหลักฐานที่ชัดเจนเลย นี่คือใจความสำคัญของปฏิทนะของเฟอร์มีที่ตั้งคำถามโดยนักฟิสิกส์ นามว่าเอนริโก เฟอร์มีในปี 1950 ว่า ทุกคนอยู่ไหนกันหมด หรือ Where is everybody? มีคำอธิบายที่เป็นไปได้หลายประการสำหรับปฏิทนะอันนี้ เราคือสิ่งมีชีวิตแรก ๆ หรือว่าอารยธรรมมนุษย์เราอาจจะเป็นหนึ่งในอารยธรรมแรก ๆ ที่ถือกำเนิดขึ้นในจักรวาล อารยธรรมต่างดาวมีอยู่จริง แต่ไม่สามารถติดต่อเราได้ อาจมีอุปสรรคทางเทคโนโลยี หรือระยะทางที่ไกลเกินไป อารยธรรมต่างดาวมีอยู่จริง แต่จงใจไม่ติดต่อเรา อาจเป็นไปได้ว่าพวกเขาเลือกที่จะสังเกตการเราจากระยะไกล หรืออาจมีกฎบางอย่างที่ห้ามการแทรกแซงอารยธรรมที่ยังไม่พัฒนา ตัวกรองที่ยิ่งใหญ่ หรือ The Great Filter อาจมีอุปสรรคบางอย่างที่ขัดขวางไม่ให้สิ่งมีชีวิต พัฒนาไปสู่ระดับอารยธรรมขั้นสูงได้ หรือทำให้อารยธรรมนั้นๆ ล่มสลายไป ก่อนที่จะสามารถเดินทางข้ามดวงดาวได้ เช่น สงครามนิวเคลียร์ โรคระบาด หรือการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศอย่างรุนแรง การจำแนกประเภทของอารยธรรม Kardashev Scale เพื่อจัดลำดับความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีของอารยธรรมต่างดาว รวมถึงมนุษย์ในอนาคต นักดาราศาสตร์โซเวียตนิโคลาย คาดาเชฟ ได้เสนอมาตรวัดคาดาเชฟในปี 1964 โดยแบ่งอารยธรรมออกเป็น 3 ประเภทหลัก ตามความสามารถในการใช้พลังงาน อารยธรรมประเภทที่ 1 หรือ Type 1 Civilization สามารถควบคุมและใช้พลังงานทั้งหมดที่มีอยู่บนดาวเคราะห์แม่ของตนเองได้ ซึ่งรวมถึงพลังงานจากลม แสงอาทิตย์ และพลังงานความร้อนใต้พิภพ ปัจจุบันมนุษย์ยังไม่ถึงระดับนี้ แต่คาดว่าจะไปถึงได้ในอีกไม่กี่ร้อยปีข้างหน้า อารยธรรมประเภทที่ 2 หรือ Type 2 Civilization สามารถควบคุมและใช้พลังงานทั้งหมดจากดาวฤกษ์แม่ของตนเองได้ทั้งหมด อาจมีการสร้างโครงสร้างมหึมาอย่างไดสันสเฟียร์เพื่อเก็บเกี่ยวพลังงาน อารยธรรมประเภทที่ 3 หรือ Type 3 Civilization สามารถควบคุมและใช้พลังงานทั้งหมดของกาแล็กซีที่ตนเองอาศัยอยู่ได้ ซึ่งเป็นระดับที่สูงเกินกว่าจินตนาการของเราในปัจจุบัน ร่องรอยและการค้นหาจาก UFO สู่ SETI แม้จะยังไม่มีหลักฐานที่ได้รับการยืนยันทางวิทยาศาสตร์ แต่เรื่องราวการปรากฏตัวของวัตถุบินไม่ปรากฏสัญชาติ หรือ UFO ก็ยังที่สนใจของผู้คนทั่วโลก หนึ่งในเหตุการณ์ที่โด่งดังที่สุดคือ เหตุการณ์ UFO ตกที่รอสเวลล์ในปี 1947 ที่รัฐนิวเม็กซิโก สหรัฐอเมริกา ซึ่งมีข่าวลือว่ากองทัพสหรัฐได้เก็บกู้ซากยานอวกาศและร่างของมนุษย์ต่างดาวไว้ได้ แม้ว่ารัฐบาลจะออกมาปฏิเสธและชี้แจงว่าเป็นเพียงบอลลูนตรวจอากาศ แต่ทฤษฎีสมคบคิดเกี่ยวกับเรื่องนี้ก็ยังคงอยู่ ในอีกด้านหนึ่ง นักวิทยาศาสตร์ก็ไม่ได้นิ่งนอนใจ มีโครงการค้นหาสิ่งมีชีวิตทรงภูมิปัญญานอกโลก หรือ SETI ที่ใช้กล้องโทรทัศน์วิทยุขนาดใหญ่ ดักฟังสัญญาณที่อาจถูกส่งมาจากอารยธรรมอื่นในจักรวาล แม้ว่าจนถึงปัจจุบันยังไม่พบสัญญาณที่ชัดเจน แต่การค้นหาก็ยังคงดำเนินต่อไปด้วยความหวัง บทสรุป ความฝันอันยิ่งใหญ่ของมวลมนุษยชาติ การค้นหามนุษย์ต่างดาว ไม่ใช่แค่การตามหาสิ่งมีชีวิตอื่นเท่านั้น แต่ยังเป็นการค้นหาคำตอบเกี่ยวกับจุดกำเนิด และตำแหน่งแห่งที่ของเราในจักรวาลนี้ด้วยเช่นกัน ไม่ว่าคำตอบสุดท้ายจะเป็นเช่นไร การเดินทางสำรวจและตั้งคำถามนี้ ได้ผลักดันให้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีของมนุษย์ก้าวหน้าไปอย่างไม่หยุดยั้ง และบางทีในอนาคตอันใกล้ หรือไกลโพ้นนั้น เราอาจไม่ต้องแหงหน้ามองฟ้าอย่างเดียวดายอีกต่อไป เพราะเราอาจได้พบกับเพื่อนบ้านที่รอคอยการติดต่อจากเราอยู่ ณ มุมใดมุมหนึ่งของจักรวาลอันไพศาลแห่งนี้